หลักสูตร RE 142 การจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรและอาคารชุดนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยตามกฎหมายเนี่ยครับเราจะ ขายโครงการจนจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรร แนวราบหรืออาคารชุดเนี่ยครับต้องมีการจัดตั้งนิติบุคคล และคนที่จะร่วมกันจัดตั้งเนี่ยก็คือเราเนี่ยครับในฐานะเจ้าของโครงการ หรือ ลูกบ้านร่วมกันเนี่ยนะครับ การจัดตั้งนี่สำคัญมากนะครับถ้าจัดตั้งตั้งแต่แรกนี่ผิดเหมือนกับกลัดกระดุมเม็ดแรกกลัดผิดเนี่ยนะครับมันยุ่งเลยครับเราต้องหัดเรียนรู้ว่าเราจะจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรอาคารชุดอย่างไร และ จะบริหารต่อไปชั่วกาลประวัติศาสตร์นะครับอย่างไรดีควรจะมีวางแผนตอนแรกอย่างไรเพื่อให้ประสบความสำเร็จเพื่อให้การบริหารนิติบุคคลเราเนี่ยดีขึ้น ผมเองนะครับเคยเป็นที่ปรึกษาของสมาคมบริหารทรัพย์สินแห่งประเทศไทยนะครับ สมาคมนี้นี่ก็เกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพย์สินโดยเฉพาะนะฮะและ ผมเลยเข้าใจดีนะครับว่า ทรัพย์สินของเราเนี่ยคอนโดของเราบ้านของเราเนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเนี่ยก็ต่อเมื่อมีการบริหารที่ดี นะเราจะได้รู้ว่าเราจะไปเลือกนะผู้บริษัทบริหารการขายบริหารทรัพย์สินอย่างไรมาช่วยกิจการของเรานะเราจะไปจัดการการบริหารของเราเองอย่างไรบ้างสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามีวิทยากรผู้รอบรู้มาสอนโดยเฉพาะ อย่าลืม มาเรียนที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับหลักสูตร RE 142 การบริหารนิติบุคคลบ้านจัดสรรและอาคารชุดรับรองว่าท่านจะบริหารและก็จัดการต่างๆได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับ